ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับ ก็เป็นคิวของฟาร์มาสนะครับ ฟาร์มาส skin นี้นี่ผมไม่เคยรีวิวนะครับ หรือว่าผมรีวิวไปแล้วแต่ผมก็ลบคลิป แต่คราวนี้ผมจะให้มันอยู่ถาวรเลยนะครับ เก็บเอาไว้ ก็ status ของวันนี้ผมจะบอกว่าโคตรดี อัตราการยิง1นะครับ status ของเขา แล้วก็ ความเร็ว reload 1มันดีตรงไหนรู้ไหมครับ ความเร็ว reload 1อัตราเนี่ยโคตรเร็วนะครับ โคตรรัวผมจะบอกไว้ให้นะครับ แต่เสียดายแม่นยำลบเท่านั้น ก็วันนี้ผมก็จะลอง ไปเล่นไปใช้ดูนะครับ ในโหมด โดดร่มนะครับ เราจะไปตามหาฟาร์มาสกันนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไม่เจอ AK นะครับ ต้องมารีวิวในโซนนะครับ ก็ ผมก็จะไปรีวิว เดี๋ยวรอกันนะครับ ท่านผู้ชม เช้าของวันอาทิตย์เป็นเย็นของวันอาทิตย์ เย็นของวันอาทิตย์ ท่านผู้ชมก็คิดว่ามันร้อนใช่ไหมครับ เห็นเขาบอกว่า เดี๋ยวนี้นะครับ เขามีมาตรการนะครับ ถ้าคนถ่ายรูปนะครับ คือ เขาต้องปิดบังนะครับ มีแบบกฎหมายใหม่ออกมานะ คือผมก็อยากจะอัดคลิปที่โรงเรียนให้ ท่านผู้ชมรู้นะครับ แต่ต้องปิดบังใบหน้าเขา เดี๋ยวไม่นั้นผมจะซวยได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไปถ่ายคลิปหรืออะไรแบบนี้ แต่ถ้าถ่ายคลิปออกข่าวนี่แบบ เป็นแบบโจรอะไรแบบนี้ปล้นอะไรแบบนี้ถ่ายคลิป อันนั้นไม่ตำรวจเขาไม่ว่านะครับ ถือว่าเป็นพลเมืองดีถ่ายคลิปให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ ท่านผู้ชมนะครับ ไปถ่ายคลิปแบบ ไปรีวิวของที่ห้างอะไรแบบนี้ คนเยอะอันนั้น โดนนะครับ ก็ลงกันที่ คาตูลิโตวาอะไร ก็เดี๋ยว ผมจะตายก่อนแน่ๆเลย นั่นไง โอ้ ไม่ได้ปืน ผมไม่มีปืนครับลูกพี่ เพื่อนครับชุบหน่อยนะ ช่วงนี้ท่านผู้ชมก็ดูแลรักษาตัวนะครับ คือผมเนี่ยเป็นเลยครับเป็นหวัด มีแดด อากาศแปรปรวนนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สวมใส่แมสนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเราจะ เพื่อนยังไม่รอ ยังไม่ชุบเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอ ฮัลโหล ถ้าเพื่อนไม่ชุบแล้วถ้าเพื่อนตายก่อนผมจะ ไปรีวิวในผมไม่แน่ใจนะว่าโหมด 4v4 เจอหรือเปล่า เพื่อนชุบนะครับท่านผู้ชม ถือว่าโชคดีนะเพราะบางคลิปผมก็เพื่อนก็ไม่ชุบนะ ผมก็เลยโดดเดี่ยวเดียวดายในทองเลนะ ทะเลสิไม่ใช่ทองเล ก็ ตรงนี้ ผมเจอแล้วผมเก็บหมดนะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงหิวของ หิวของ .com เจอคนนะครับ โอ้โหปืนแต่ละปืนของเขา ปืนแต่ละปืนของเขานะครับ โคตรดีนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ sorry เพื่อน ชุบเพื่อนไม่ทัน ไม่รู้นะครับจะเจอ คนหรือเปล่า ถ้าไม่เจอนี่ก็จบนะครับ ฟาร์มัสเจอแล้วนะ เจอจนได้ ผมนึกว่าจะไม่เจอซะ แต่กระสุนนี่ที่ไม่เจอก็คือกระสุนของเขานะ แต่ผมคิดนะครับว่าอัตราการยิงเนี่ยช่วยได้เยอะ skin นะ skin นี้นะครับ เนี่ย แบบเท่มาก เท่แล้วก็อัตราการยิงดี เอ้า เพื่อนตายหมดตี้ ท่านผู้ชม sorry ผมไม่ได้ เจอปืน กระสุนปืนของเขา และด้านหน้ามีคนนะ เขาไม่รู้ว่าผมยิงเขาตรงไหนนะ ด้านหลังก็มีอีกตี้หนึ่ง โอ้ย แต่ดูจากท่าทาง จะยิงด้านไหนก่อนดีทีนี้ โอ้ โดนลุมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดนลุม ก็น่าจะเป็นโซนนะครับ โซนเช่นเคยนะครับ เฮ้ย เป็นโซนเช่นเคยนะ โอ้โห ของดี เดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดเลย ผมจะใส่ให้เขาเป็นแบบ ดีเยี่ยม ก็จะไปล่าคนนะครับ ในส่วนเกมฐาน ผมว่ามันไม่สามารถโดนหัวได้ น่าจะอัดตัว ไอ้ยิงหัวก็ยังดีกว่า เฮ้ยต้องบอกว่าอัดตัวก็ยังดีกว่ายิงหัวนะ แต่บางทีผมก็ฟุกนะ อ่ะนี่ไง พูดถึงก็ฟุก ยิงหัว เอาเพื่อน ลิงจ่อ ลิงจ่อจะตาย ตายแทน โอ้ แบบ เวอร์เกิน จะไม่โดนเหรอ เอา เกือบหัวแล้ว คือสแปซสู้ฟาร์มาไม่ได้ อย่างที่ผมบอกครับลั่นเร็ว แต่อาจจะเป็นเพราะนี่ด้วยก็ได้ เอ้า เกือบเข้าหัวนะ ท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะ159นะครับต่อตัว ถ้าเป็นกล่องสีเหรอผมสงสัย เดี๋ยวไปก็ ผมว่าแล้วกล่องสีประมาณนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับวัยรุ่น FM ทุกท่าน ลาก่อน